รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดสกลนครคริสตศาสนิกชนท่าแร่อาลัยพระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์ชุมชนแคทอลิกท่าแร่หนองแสงชาวคริสต์บ้านท่าแร่จังหวัดสกลนคร สุดแสนอาลัยสมเด็จสันตะปาปาซานฟิสโป๊ปหัวโบราณจากลาตินอเมริกาผู้ปฏิรูปศาสนจักรคาทอลิกสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษาเตรียมจัดพิธีมิสซาอุทิศส่วนกุศล จากการที่สมเด็จพระสันตะปาปาซานฟริสโป๊ปหัวโบราณจากลาตินอเมริกาผู้ปฏิรูปศาสน จักรคาทอลิกสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษาโดยสำนักวาติกันประกาศว่าสมเด็จพระสันตะปาปา ซานฟริซิส สิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษาเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสหรือโป๊ปฟรานซิส คือผู้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆและเดินหน้าปฏิรูปเปลี่ยนแปลงศาสนาคริสตจักรคาทอลิกอย่างไม่หยุดยั้งพระองค์ยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงจากชาวคาทอลิกฝ่ายอนุรักษ์นิยมอยู่อย่างไม่เสื่อมคลายเป็นโป๊ปพระองค์แรก
แต่ว่า
ที่มาจากทวีปอเมริกาและเป็นชาวซิกโลกใต้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสยังทรงเป็นนักบวชคณะเยซูอิต
ในนามของ สัตบุรุษนะครับ
คนแรกที่ได้รับเลือกตั้งให้ครอง
วัดทะเลและก็
บัลลังก์ของนักบุญปีเตอร์
ในสังคมไทยของแสงนะครับก็มีความรู้สึก
ซึ่งก็คือการขึ้นดำรงตำแหน่งประมุขแห่งศาสนาคาทอลิกนั่นเอง
เสียใจครับ กับการที่ดับไปของท่านพระสันตะปาปาในครั้งนี้นะครับ
ทั้งที่ในอดีตนักบวชจากคณะ เยซูอิต
เพราะว่า
มักตกเป็นที่ระแวงสงสัยของเราผู้
ชาวคริสต์ทั่วโลก ความศรัทธาในตัวของท่านมาก
ปกครองศาสนจักรในกรุงโรมมาโดยตลอด
และท่านก็
และทรงดำรงตำแหน่งโป๊ปโดยสืบต่อจากสมเด็จพระสันตะปาปา
ได้ ไม่สบายประมาณสัก หกเดือนหรือเจ็ดเดือนที่ที่ผมจำได้
เบเนดิกต์ ที่สิบหกซึ่งเป็นโป๊ปองค์แรกในรอบเกือบ
ที่ผม ถ้าจำไม่ผิด
หกร้อย ปี
และก็ในการจากไปของท่านครั้งนี้ผมก็รู้สึก
ที่ทรงสมัครพระทัย สละตำแหน่งประมุขแห่งศาสนจักรคาทอลิก
มีความรู้สึกเสียใจครับ
ทำให้
ที่ผมได้ดูข่าวทีวีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
อุทยานของนคร รัฐวาติกันกลายเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปาสองพระองค์เป็นเวลา
และก็ข่าวของ เฟซของมิซัง ไทยองแสงลงนะครับก็มีความรู้สึกว่า
ยาวนานเกือบสิบปี นายสิริพงษ์เชียนพลแสนประธานชุมชนท่าแร่เหนือตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนายไพรัตน์
ท่านจากไปด้วยความรวดเร็วมาก นะครับ ซึ่ง ชาวชาวคริสต์ของทั่วโลกก็คงจะมีความรู้สึก
ยงคำชาอดีตนายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่นายอาทิตย์
รู้สึกเสียใจนะครับ ในครั้งนี้ ก็คงจะใน
แสนมะหุง
ในเขตของมิส
อดีตสอบจเมืองสกลนคร
ในวันอาทิตย์หรือ
ซึ่งเป็นชุมชนแคทอลิกที่ใหญ่ที่สุดของไทยกล่าวว่า
ที่มีมีมีมิสซานะครับมิสซาของ
ทราบข่าวว่าชาวท่าแร่รู้สึกเสียใจ
ของวัดก็คงจะมีการ
และใจหายกับการจากไปในครั้งนี้
ถวายมิสซาให้กับท่าน อย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่งชาวท่าแร่เตรียมจัดพิธีมิสซา
และในมิสซาของ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พระองค์ที่โบสถ์
ในในท่านแรกก็ คงจะมีการถวายมิสซาให้กับ
อาสนวิหารอัครเทวดา
การจากการสิ้นพระชนม์ของพระสันตะปาปานะครับแน่นอน
มีคาเอล จึงขอเรียนเชิญ
ในโอกาส
ชวนชาวคริสต์มาร่วมส่งพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย
วันอาทิตย์ คนก็ ตกใจเหมือนกันครับว่า ทำไมท่านจึงต้อง สิ้นพระชนม์เร็วขนาดนี้นะครับเพิ่งเพิ่งจะมาเป็นพระสันตะปาปาได้ไม่ไม่ถึง ประมาณสัก ถ้าจำผิดประมาณสักสามสี่ปีถึงจะได้นะครับก่อน ก่อนนั้นก็เป็นของพระสันตะปาปา เบเนดิกต์ที่สิบหกท่านก็มาเป็น องค์ที่สองร้อย หกสิบ สองร้อยหกสิบหก หกสิบห้าผมก็จำไม่ได้ประมาณนี้แหละนะครับท่านท่าน พระสันตะปาปาองค์นี้นะครับ ก็เสียใจครับทุกคนก็ต้องเสียใจ ไม่ว่าแต่ชาวคริสต์ในประเทศไทยนะครับแม้แต่ทั่วโลกนะครับที่มีการ นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับก็ต้องมีความรู้สึก เสียใจกันทุกคนนะครับก็คงจะมีเท่านี้ครับผม